แต่เราจะทำให้มันฟรีเหลือ0 บาท
เอ้ย0 บาท
เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะ จะไม่จ่ายตังค์ไม่แต่บาทเดียว
โอ้
ไอ้
ไอ้ย่า
แบบนี้ตอนนี้เรามีแล้วประมาณน่าจะสามอัน สามอัน
เออสามอันเหรอ
เฉพาะแบบนี้เลยสามอัน
ไม่ยาก
สามอัน
ไอ้ย่า
โอซานน่ะ
แล้วก็ เราที่เพิ่งสั่งไปวันนี้ เป็นไฟ USB เป็นสีสีเขาเรียกว่ามันหนึ่งดวงมันมีสองฝั่งแล้วว่าหนึ่งดวงมีสองฝั่ง
โอ้ย
โอ้ยเลย คือว่าโลย
พัดลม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 
นี่นี่นี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้เลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยแบบ
เห็นแล้ว
ความสว่างมันจะเปิดมันจะเดินสองข้าง
อืม
เนี่ยแบบนี้นี่นะ
อ๋อ
ที่มันมีข้างเดียวไงแต่ว่าตัวโน้นที่เราซื้อมันเปลี่ยนสีไม่ได้ เปลี่ยนสีไม่ได้ เราอยากได้สีสีอยู่พอดีแดงเหลืองเขียวน้ำเงิน เอาอย่างละดวงอย่างละดวง แล้วว่าจะซื้อเดี๋ยวอีกประมาณวันสองวันเราจะซื้อเหล่า เพราะว่ามันจะได้ควบคู่ เพราะว่า
กบ กบอะไรนะเมื่อกี้
เริ่มโชว์ทีประมาณเดือนกุมภาแต่ว่าเราประกาศผ่านคอมไปแล้ว ว่าคลิปอาจจะปล่อยแน่นอน แต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ได้ได้
อาจจะ
อะไรอาจจะอะไร
ใบ้ไว้ก่อนว่า อาจจะเป็นแค่เป็นออเดิร์ฟ จัดเต็มแน่นอนเดือนกุมภา
โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเดือนกุมภาเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ลงทีไม่ลงที ไม่ต้องไปดูก่อน ไม่ลงที
โอเคได้ได้
ขี้ค้านช่วงนี้ ไม่ค่อย
ไอ้เดือน ไอ้เดือนพฤศจิกาแล้ว
มีอารมณ์เท่าไหร่ ไม่ค่อยมีอารมณ์จะลงเท่าไหร่
เอา ไอ้คอมเข้ามาใน
ไอ้ก็
ว่า
กลุ่มนี่
ไอ้คำว่าไม่รับสาย
มันเข้ามาในกลุ่มอ่ะ
ว่าไม่รับสายเลยไอ้คอมบอก
แต่นี่คือ ไอคอมโทรมาในกลุ่มเมื่อคืนไม่ใช่กลุ่ม
เอ้า
เนาะอ๋อเมื่อคืนเหรอ
นี้แต่ว่าเมื่อคืน
มันโทรว่าไงอ่ะ
เฮ้ยเมื่อคืน
ไม่รู้เราก็ กำลังมั่วๆอยู่พอดีกันที่โทรมา
อืม
ไอ้คนอ๋อคนโทรไปเนาะ
ไอ้คอม
พอดีผม
มันจะโทรมาหาเรา
นั่งเมาอยู่
ไอ้คอมที่เราเราแกล้งมันนั่นแหละ
แต่ตอนว่างแต่ตอนเราว่างไม่คุย แต่พอเราไม่ว่างก็มีคุย
เอ้
เอ้า ตกลงอะไรกันแน่เนี่ย
เหมือนไอ้บ้านเลยจะบอกไว้ให้
เมื่อคืน
ไอ้บาสไอ้บาสมันทำไมอ่ะ
เมื่อคืนผม ว่างไงผมมอง
ไอ้บ้านนี้คือ
เออไอ้บาส
ยกตัวอย่างไอ้บ้านนะเหมือนเวลากรณีถ้าเราว่าง
เออ
มันไม่ว่าง พอ
อืม
เราไม่ว่างมันว่างมันก็สลับกันไงเข้าใจไหมคือต่างคนต่างไม่ว่างใช่ไหมคือมันสลับไปสลับมา
เออเข้าใจ ได้ น่า
แม่เออนี่
ไอ้บาสอะไรนะไอ้ช้างเหยียบไหมอ่ะ
เอ้ยไอ้สักเกียบ
ไอ้ช้างเหยียบไอ้ช้างเหยียบ บ้านไอ้บ้านโดนน้ำท่วมด้วยแต่ว่าบ้านไอ้บ้านโดนน้ำท่วมด้วย
เออน้ำท่วม
โอ้น้ำท่วม
โอ้โห
แต่ว่าอีเล่าอะไรให้ฟัง
อะไรอ่ะ
เป็นเรื่องที่หาดใหญ่แต่ว่า เป็นเรื่องสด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 ร้อนร้อนๆเลยหลังจากที่น้ำแห้ง รู้ไหมว่าไอ้พวกโจร8 คนนะมันลักขโมยเบียร์
เอา ออกข่าวนานเร็ว
บ้าน่ะ
วันหนักเลย
เล็กว่า เล็กว่าไม่ใช่นานแล้วเล็กว่าข่าวหลังจากน้ำท่วม
เป็นว่าเป็นมาบนเสาไหม
เห็นเบียร์หล่นในคลองนู้นเขาเก็บหลายขวดนู้นเบียร์
ไม่ใช่นี่เบียร์บนทางรถไฟ
เออ
เป็นตู้คอนเทนเนอร์แต่ว่า
อืม
โอ้
เห็นเขาเก็บไปหลายขวดอยู่
เห็นว่า ไม่รู้เห็นว่าถูกจับแล้ว6
อืม
คนหรือ8 คนนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อ บีว่ะ ติดต่อได้ไหม
เบียร์ โจรหลักเบียร์แล้วลู
ไม่ได้วันนี้ไม่ได้นอนที ปกติเราจะนอนสักแป๊บเมแต่ว่าเราวันนี้เราไม่นอน
นี่เพิ่งตื่นนะนี่
ไม่มีอารมณ์จะนอน
<laughs>
ไม่มีอารมณ์จะนอนก็อีกอ่ะ กินกาแฟล่ะ
ไม่กาแฟเราไม่กิน ตอนนี้ product ใหม่ออกมาแล้วนะของ S นี่
เฮ้ยเห็นแล้วที่แกส่งเห็นแล้วที่แกส่งในวิดีโออ่ะเห็นแล้ว
แต่ว่าลวดลายในการออกแบบมันสวยแต่ว่า
จะมาทางนี้มั่งอ่ะ
นี่ถ้าว่าถ้าหาดใหญ่น้ำไม่ท่วมนะนี่รู้ไหมว่าเราจะเก็บให้ใครรู้ไหม เราจะเก็บให้ลุงเบิร์ตเลยคนแรกเลย
ไม่ใคร
เพราะแกสะสมของแปลกๆ
ลุงเบิร์ต ก็อย่าลุงเบิร์ต เคยอย่าลุงเบิร์ตนะ
คนรู้จักในแฟลตเดี๋ยวมานะจะไปดูน้ำแข็งบ้านหนึ่ง
อ๋อ
อย่าเพิ่งวางนะ
โอเคได้ได้ได้เอา
ได้เดี๋ยวปากจูร่วมอ่ะ
คุยกับ ไอ้นี่พลางก็ได้ คุยกับไอ้นี่พลาง
โอ้ยมันรักของกินนี่ นุ้ยทำอะไรกินโก๊กไม่มาทีเลยป่านนี้แล้ว
เออ เรียกว่าประตูส้วม
อืมปัดไม่ได้ปัดส้วมแล้วไปเอาน้ำแข็งมากินแล้ว
เออ แต่ว่า
นุ้ยไปนานจัง
เออ นานเลย
ไปไหนแล้ว
เอานอนปื้ม
นุ้ยไปนานจัง
เออ ไปนานนี่ช่วยตัง
ไปไหนวะ
ไม่อะชอบ
เออ โอ้ย ไปทำอะไรเองอะ
ฮะ นอนเล่น
น้อย บิดได้โซ่อะ ไปไหนนานจัง
เอ๊ะ มันไปไหนวะ
เออ ไปเอาน้ำแข็ง
โล ไปเรื่อย
เออ ไปนานจังอ่ะเมื่อกี้
เออ ไปนี่มา
ไปออกแล้ว
<laughs>
แกเอาไป แกไปเอาจากที่น้ำแข็ง
เออ เอาตะปูทิ่มแต่
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย แกทำอะไร <laughs> แล้วก็ เอาเฮ้ย แกทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เครื่องดื่มสูตรพิเศษ กินแล้ว
เฮ้ย เครื่องดื่มบ้าบออะไรอ่ะ
ล้อเล่น ล้อเล่น
อะไรอ่ะ
เราทำน้ำแข็งในขวด แช่ตู้เย็น
นั่นแหละเว้ย ต่างๆ ไปไหนที่ว่าประตูส้วม
บ้า
<laughs> กินแล้วเหมือนน้ำ
ต้อง
กินแล้วเหมือนน้ำกระท่อมเลย ในขวดอ่ะ กินแล้วกินแล้วเหมือนน้ำกระท่อมเลย
แต่ว่า
ป่วย
กูว่าใครคุย กอยออวยกออวยยอคุย
นี่เดี๋ยวเราบอกคำหนึ่งนะภาษาอีสานคุย
มันคืออะไรอ่ะ
คุย
ควายเลย
คุย
ควาย
คุย
ควาย
เป็นภาษาอีสาน
ผมว่าเป็นอีสาน
กูเดินมาดีๆมองหน้ากูทำไม คนละบัตรเอาไหม คุย อะไร
เอามึง
ดื่ม ดื่มด้วยความเซ็ง
ความหมายเครียดเลย
กี่เกียนมาเที่ยวมาอ่ะ
หลังๆเข้าใจไหมมันเครียดด้วยแล้วมันน่าเบื่อด้วยมันผสมกันไงเข้าใจไหม
มาเที่ยวมาไงดีสงกรานต์ มาซอ
ส่วนหนึ่งก็เครียดส่วนหนึ่งก็เครียดส่วนหนึ่งก็เบื่อ เบื่อแบบ
ตั้งเบื่อตั้งเครียดนั่นแหละ
ไม่อยากจะเบื่อ
ตั้งเบื่อตั้งเครียดนั่นแหละ
เออ
แต่
มาเที่ยวสักวัน
ที่แน่ๆที่แน่ๆ
มาซอ
มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งนะ
เออ
อือ
เอา
เราไม่แฟร์เลย
เฮ้ย
อืม
มีอยู่สิ่งหนึ่งนะเราจะไม่แฟร์เลย เราสั่งสี่มุก มันเหลือค่าส่ง7 บาท เราไม่แฟร์
ค่าส่งอะไรนะ
มันเหลือค่าส่ง7 บาทเราไม่แฟร์
อืม
เพราะเราต้องการ
เย่เย่ ไอ้กากมึงอ๋อมึงมัง
อืม
อ๋อ มันมีวันพืช
โอ้ไม่มีตู้เย็น
ไอ้นู่นสูตรอ่อนสูตรอ่อนไม่ใช่สูตรเข้มอันนี้สูตรเข้มเกมกลม
อันนี้ก็ด้วยหวานหวานเจี๊ยบ
กินอะไรอ่ะ
เอางั้นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยคุยกันลาว
โอเคโอเคเอา
โอเคโอเค
โอเค
โอเคเอา อืมเหลือเองคนเดียว <laughs> ทำไมลามัน
นอนเล่น
นั่งกับใครอ่ะ
คนเดียว
เอาแล้วคนที่บ้านไปไหนหมดอ่ะ
ยัง ไหนก็คนอยู่
เนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านเลย
ดู หน้าห้องนอน
เนี่ยไม่มีใครอยู่บ้านอยู่คนเดียวเลย
นี่อยู่หน้าห้องนอนนี่ ไงอยู่
ไม่บ้านนี้นี่บ้านก็
เออเนี่ย ไม่เคยมีใคร ฟืน ยังที่บ้านก็ยัง
อ๋อ เออเอาแค่นี้ก่อนนะเหรอ โอเคโอเคเหรอ ว่าปื้อ โอเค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 อ่ะ โอเคอ่ะ
ใจไม่รักทำเราอกหักไม่รักแล้วใช่ไหม